การขายของนี่ต้องมีความอดทนสูงเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่แม่นเจอแต่เรื่องฝนเรื่องฟ้าเรื่องไฟเด้ เจอลูกค้าคือกัน ลูกค้าก็มีหลายรูปแบบเนาะหลายเรื่องหลายราว ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ สิมาเว้าอิหยังสู่ฟังพี่น้อง ช่วงนี้เจอมรสุมหลายหลายมรสุมในการขายของเนาะ อันมรสุมอิหยังแหน่ว่าติ ฝนตกพี่น้องฝนตกมาหลายมื้อก็ขายขายได้บ้างบ่ได้บ้างช่วงกำลังสิขายดีๆฝนก็ตกมาเมื่อวานนี้ตกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องอันข้อยก็เลยอั่นสิมาเว้าให้หมู่เจ้าฟังว่าการขายของนี่ต้องมีความอดทนสูงเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่แม่นเจอแต่เรื่องฝนเรื่องฟ้าเรื่องไฟเด้ เจอลูกค้าคือกัน ลูกค้าก็มีหลายรูปแบบเนาะหลายเรื่องหลายราว คนนั้นสิเอาจั่งซั้นคนนี้สิเอาจั่งซี้แต่ว่าข้อยก็ตามใจทุกคนเดะเพิ่นต้องการอิหยังเพิ่นต้องการเอ่อน้ำตกบ่ใส่พริกข้อยก็แล่นไปล้างหม้อส้มตำเด็กน้อยบ่ใส่พริกเด้อบ่ให้ติดพริกเลยข้อยก็ไปแล่นเข้าไปล้างครกพี่น้องล้างครกล้างสากล้างทัพพีอืมอันก็บ่มีปัญหาดอกเรื่องลูกค้าแต่ว่าสิมาเว้าสู่ฟังว่าหมู่เจ้าเป็นคือข้อยบ่พ้อคือข้อยบ่ว่าในการขายของนี่ลูกค้าก็มีหลายรูปแบบหลายรูปแบบอีหลีบางคนก็ว่าอั่นน้ำตกคอหมูย่างเอ๊ยสั่งน้ำตกเอาน้ำสั่งน้ำตกนะอย่าอย่าเอามันนะสั่งไปมีแต่มันเอ้าอันข้อยก็เลยสิบอกว่าน้ำตกคอหมูย่างมันเป็นคอหมูย่างนะมันต้องติดมันมันมันต้องติดขอบทั้งสองด้านคุณต้องเจอมันแล้วก็เจอเนื้อแล้วก็เจอมันระหว่างกึ่งกลางก็จะมีเนื้อมันก็จะอยู่ขอบๆเพราะว่าข้อยเอาคอหมูย่างแท้มาย่างให้ลูกค้าของแท้บ่แม่นคอหมูปลอมคอหมูปลอมมันสิมีแต่มันบ่งามแล้วก็เนื้อบ่งามจั่งซี้นะมันสิเป็นมันบ่สมส่วนอันนี้ข้อยเฮ็ดสมส่วนเลยอันซื้อมาของแท้เลยคอหมูแท้ก็เลยสิบอกให้หมู่เจ้าฟังว่าโอ้ยหลายคนก็หลายสิ่งหลายอย่างมันบ่มีแต่ข้อยผู้เดียวดอกเจอหลายหลายคนก็เจอคือกันพ่อค้าแม่ขายก็ได้เอ้ามื้อนี้หลังจากฝนตกมาหลายมื้อแล้วข้อยว่ามื้อนี้น่าสิขายดีเพราะหยังว่าติแดดออกแรงพี่น้องเบิ่งแดดบรรยากาศให้นั่นแดดออกแรงแรงร้อนก็ร้อนมื้อนี้อั่นข้อยย่างของเต็มตู้เด้อมื้อนี้เด้อย่างของเต็มตู้ไก่ก็อั่นย่างรอดแรกนี่รอดรอดรอบเช้าปลาดุกก็รอบเช้าเบิ่งคอหมูย่างเขาย่างเต็มตู้เลยพี่น้อง จัดเต็มคาราเบลเลยพี่น้องผู้ใดอยากกันมาลองชิมอยู่ไกลๆอยู่ไกลอยู่ไกลกะแวะมาได้เด้อถ้าผ่านมาผ่านไปของก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ อัน เอฟ ซี หลายๆคนนั่นทักมาว่าเจ้าเจ้าขายอยู่ไสเนาะขอพิกัดแหน่ว่าซั่นว่าผ่านไปสิไปอุดหนุนว่าซั่น ข้อยก็บอกว่าอยู่แถวนี้เด้ออยู่แถวแยกปะเอ่อแยก ประแส อืมแยกประแส เอ่อตลาดผาสุกพี่น้อง ในร้านก็จะเรียบร้อยแล้ว ก็สิบอกเจ้าบ้าน เอฟ ซี ที่ถามมาว่า ว่าไอ้ ขอพิกัดแหน่ว่าซั่นว่าข้อยบอกว่าข้อยก็สิบอกว่าข้อยอยู่ จังหวัดระยองนะครับ ตลาดผาสุก แยกประแสนะครับทางบ่บ่ไกลคันคนเขอยู่ละแวกนี้เพิ่นสิรู้เพิ่นเพิ่นอั่น เอฟ ซี น่ะมาหลายคนแล้วแต่ก็ เมื่อคืนอ่านคอมเมนต์ใน TikTok เพิ่นบอกว่าโอ้อันไปชิมมาแล้วค่ะแซ่บมากว่าโอ้ภูมิใจหลายมีคนว่าชิม มาชิมแล้วเพิ่นแซ่บเราก็ภูมิใจเนาะเป็นพ่อค้าแม่ขาย อัน ถึงจะเป็นอันในการขายครั้งแรกเปิดมาหนึ่งเดือนผลตอบรับจากลูกค้าก็ดีนะพี่น้องดี ถือว่าดีเพราะว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหลายคน อัน ก็สิมีละ เอฟ ซี หลายๆคนละว่า ไอ้ บอกว่าอัน ถ่ายหยังถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแหน่อย่าถ่ายแต่หน้าเจ้าของหลายว่าซั่น <laughs> ข่อยเว้าหมู่เจ้าฟังก็เบิ่งหน้าข่อยแหน่ หมู่อ้วนนี่อยู่กับหมู่อ้วนนี่ล่ะหมู่อ้วนทักทาย เอฟ ซีหน่อยแล้ว
จมยังนี่
บ่ได้จ่มหยังดอกแต่ว่าเว้าให้ฟังว่าอันช่วงนี้ มรสุมชีวิตคืออัน การฝนตกฝนลง สามมื้อมา
พายุมันเข้า
เออสามมื้อสี่มื้อมาแล้วฝนตกฝนลง อันก็เลยบอกว่าเออ
คนเราก็ต้องมีช่วงพายุเข้าแล้วก็ช่วงพายุออก
แต่แต่ ไม่แต่วันนี้อันบรรยากาศอันแดดดีน่าจะขายดีเพราะว่าย่างของเต็มตู้เลยหมูว่าย่างของเต็มตู้
แดดดี แดดดี
อืมซื้อของมาเต็มตู้ มื้อนี้วันศุกร์มื้ออื่นวันเสาร์
นี่นี่ แดดดีแต่ปากพ่อค้าห้ามดีนะ
<laughs> บ่ได้ดีดอก <laughs> ก็ดีอยู่แต่ว่าสิอดเอาดอกปากก็ได้ อันเอาน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกกันแล้วกันพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ขายเราสิมาด่าคนบ่ได้ คันด่าเขาเขาก็สิเว้าปากต่อปากแม่นบ่ล่ะว่าอันร้านนี้ด่าคนเด้ออย่าซุไปซื้อมันเด้อว่าว่าเอา ข้อยก็สิอัน อันด่าในใจก็ได้ดอกซั้น ด่าในใจก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอันบ่ได้ด่าออกเสียงดอกด่าในใจเอากันแล้วกันเนาะอดเอา น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกคันหยังบ่ดีเราก็ อันลูกค้าติชมหยังมาเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไขคนนั้นบอกว่าอันรสเค็มหน่อยนะเราก็ลดเค็มให้พี่น้องเพราะว่าข้อยกินรสไหนข้อยก็ปรุงรสนั้นน่ะนะบางคนเพิ่นบ่บ่กินเค็มคือข้อยข้อยก็ปรุงไปเพิ่นว่าลดเค็มหน่อยนะคะแต่อร่อยนะแต่ว่าลดเค็มให้หน่อย พริกเผ็ดมาก <laughs> อย่าใส่พริกเยอะ ข้อยก็ใส่ให้เพิ่นหน่อยเดียวตามใจทุกผู้ทุกคนพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นพ่อค้า พ่อค้าหน้าใหม่ เปิดมาได้หนึ่งเดือนกับอีกกี่วันแล้วเนี่ย หนึ่งเดือนกับอีกสิบวันบ่ ใกล้สิฮอดสองเดือนแล้วที่เปิดร้านมาเนี่ย เอามื้อนี้ก็สิมา เว้าสู่หมู่เจ้าฟังส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวเราจะมีอันคลิปคุณตาเดี๋ยวคุณตาจะมาอยู่นะคุณตาวันนี้เราจะรอคุณตาอยู่ วันนี้ก็ มาบอกสู่ฟัง บ่มีหยังหลายดอก ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมคลิปของข่อย แล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้อยๆนะครับ ให้เพื่อเปิดการมองเห็นให้ช่องผู้ใหญ่บ้านเลยพี่น้องเอาหมู่เจ้าหากินข้าวเที่ยงได้เด้อข่อยยังบ่ได้กินข้าวเช้าเที่ยตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งแต่ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเดี๋ยวสิหาข้าวเช้ากินแล้วเพราะว่าของเราเตรียมเอ่อเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่อันบักหุ่งยังบ่ได้อัน สับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ